เคสนี้ลูกค้าเป็นผู้ป่วย ผมร่วงจากการให้คีโม วิกที่ออกแบบให้มีความระบายอากาศสูง เพื่อเตรียมความพร้อมให้ผมขึ้นในอนาคต คุณลูกค้าต้องการทรงของตัวเองก่อนที่ผมจะร่วง ทีมช่างออกแบบทำงานร่วมกับคุณลูกค้าเพื่อให้ได้ทรงตามที่คุณลูกค้าต้องการมากที่สุด เพราะส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่ผมร่วงกระทันหันในเวลาอันสั้น ต้องการทรงเดิมของตัวเองให้มากที่สุด เพราะหลายท่านระหว่างรักษายังคงทำงานตามปกติ จึงต้องการวิกที่เนียนและมีความเป็นตัวเองสูง และที่สำคัญตัววิกที่ใส่ต้องไม่รบกวนผมที่จะขึ้นในอนาคต เมื่อตัดแต่งทรงเสร็จ ก็พร้อมส่งมอบให้คุณลูกค้า ขอบคุณที่คุณลูกค้าชอบนะคะ และขอให้คุณลูกค้าสุขภาพแข็งแรงไวๆนะคะ